แล้ว ก็ ไป ร้านเหล้า ครั้งหนึ่ง ไปกับคนที่ชื่อเพื่อนเพื่อนสาวคนนั่นแหละ ไปร้านเหล้า แล้วก็ ไปกินเหล้า แบบนานๆทีกับเพื่อนไม่ได้มาสิบปียี่สิบปีเราไปเนาะ โพสไปสองคน โพสไปสองคน ซุปแล้วกระจับโปได้ ไปน้ำนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละไปน้ำนี่ละนี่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 นั่นแหละไปน้ำกันนั่นน่ะ กันร้อยไปน้ำกัน ขันคนมัน คือตอนตอนกลางเว้นนี่บอกบอกว่าไปช้อปปิ้งยูเนียนมอลไปนั่นอันนี้แต่ว่าคำมาอยู่สี่โพดปัง ฉันอยู่ร้านนี้นี่นี่ร้านแซกโซโฟนนี่นี่นี่ บางผู้ซ่าน่ะมันกับโพสด้วยกันป่ะอุ้ยฉันอยู่ร้านนี้มาสั่นมันโพสในสตอรี่มันโพสมันโพสในสตอรี่ว่ามันอยู่ร้านนี้แล้วเมียกูก็อยู่ร้านนี้ อ้าว เมียฉันอยู่ร้านนี้นะ แล้วบักอันนั้นอยู่ร้านโอ้เอาเอาเอาใช่ปะเอาแม่นมาเราแบบนี้เอาใช่ปะเอาแล้วเอาอีก แล้วก็อินสตาแกรมบอกเคยกดไลค์ไปกดไลค์เขาย้อนหลังเป็น สักเดือนเป็นเกือบปีผมก็เอะแต่ละอย่างอะนะ แล้วก็ไปน้ำกันอันสนิทสนนี่ละนางงน้ำกันอันนี้ละแล้วก็ไปนามิกตลอดไปหน้ามิกตลอดเลยจ้าหลังๆมานี่ไปหน้ามิกตลอด ไปนั่งอยู่หน้ามิกตลอดโอ้ยฉันเจ็บ ช่องมึงอ้าวไปนั่งดูแท้อ้าวคือนั่งกับมาแท้ซาตนาเอิญบอกพอดเพี้ยวมาเนี่ยเราไปใส่แล้วขึ้นพูดอยู่ข้างหน้าคนที่ไปเอิญเอาทำไมเพื่อไปเอิญเอาฉันรู้มาเลยตลอดเลยแหละฉันรู้แล้วฉันก็นั่งดูมาตลอดว่า มันจะย่ำเก่งกันบอล คุณนั่งต้นโถอยู่นี่ หนึ่งกับไปอีดีดับไปเบื้องงานไปเบื้องความเรียบร้อยของเครื่องเสียงสองมันไม่เคยไปไงคนเราน่ะ อันนี้พูดแบบเบาๆจะไม่พูดทั้งหมดให้เข้าใจว่าทำไมเราถึง ไม่เสียใจในวันนี้เพราะว่าอะไรสิ่งที่เราพูดเราไม่เสียใจ เราไม่เสียใจเพราะว่าเราตัดสินใจแล้ววันนี้ใครที่อยากจะด่าผมว่าผมเป็นคนร้ายคนเลว ด่าได้เต็มที่ เพราะผมก็เกินทนมาเหมือนกันผมเกินทนในผมอายุเท่านี้ผมแบกรับทุกอย่าง ไม่อยากบีบน้ำตา ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น วันนี้ขอแค่มีลูกก็มีความสุขแล้ว ที่ผ่านมา ไม่อยู่นี่ ก็มีทุกคนมาฉันบุดีปัญหาทุกอย่างเกิดจากฉันเหรอ เซตแรกลูกน้องออกสามคน กระบ้าย้อนฉัน มาอยู่ในหาปี อะไรก็เพราะฉันหมดทุกอย่าง แล้วเบิ่งมันเจริญคือบักคักมีแต่น่าเจริญ ผู้ว่าเคยมีผ่านกี่ผ่านบ่เคยมีรถก็มีรถมันเจริญมันหมดทุกอย่าง มาอยู่นี่มีแต่ฉัน เด็กหน่อยสิบสามคนออกกันย้อนฉัน ออกไปแล้วมันเจริญมาแล้วช่วงนั้นซุ่มอยู่นี่ตอนมีแต่คนเจริญมีแต่คนรวยๆมีเงินมีเงินใส่ท่องสิเท่าเท่าเท่าอันเสาเงี้ยนนี่ ทีมงานแต่ละคนใส่ท่องทำบังแขนนี่ อีหยังกันย้อนฉันย้อนฉันเบิดแล้วเบิ้งกูมาอยู่นี่มีแต่ความเจริญ จากเป็นป้าป้าหกหกนี่ก็เจริญมาน้ำกันนี่ตัวดราม่ายังก็คือฉันเบิดฉันไม่ได้โอ้โอ้โอ้ ฉันเป็นคนพูดตรงแต่ฉันไม่ได้โอ้ บ่ไหว บ่ไหว เฮ็ดดีน้ำคนบ่ขึ้นจักเถื่อรถข่อยนี่เฮ็ดน้ำคนบ่ขึ้นจักเถื่อ แม้กระทั่งบังเกิดเกล้ารถ คือยังผิดน้ำแมงสิ คนกสิบามันเป็นอย่างสันอย่างสี่เนี่ยมันเป็นอย่างสันอย่างสี่ เฮ้ย ชีวิตฉันแบบ ทะเลาะกับคนรอบข้างอย่างนี้เหรอมันบ้าเหรอคือฉันทำเพื่อทุกคนแต่ว่าพอสรุปแล้วมีแต่คนบอกว่าเออมันผิดกับคนนั้นผิดกับคนนี้ผิดกับพี่น้องเมียผิดแม้กระทั่งกับแม่ตัวเองล่าสุดผิดกับเมียอีกแล้วกูจะอยู่ในแล้วกูมีใครนี่ตอนนี้เนี่ยฉันมีใครฉันไม่มีใครเลย ไม่ได้มีเพื่อนอยู่เคียงข้างกายไม่ได้มีบริวารฉันอยู่มาตัวคนเดียวตลอด พึ่งพาใส่พึ่งพาใส่ไม่ได้ ไว้ใจใครก็ไม่ได้ เมื่อนี้บ่ไหวแล้ว แล้วเป็นหยังข่อยคือหมอเบาเพราะว่ามือนั่นนี่รู้ถามนั่งว่า มึงเสี่ยวมันออก เลยบอ บักนี่ ถามเป็นชั่วโมงนั่งบอตอบว่าเอาออกหรือบอออก ก็แสดงว่านั่งบริแค่ฉันเลย คนเราเนี่ยมือมิกมีมีเป็นแสนเป็นล้านในประเทศไทยนี่ มีเป็นแสนเป็นล้านในประเทศไทยนี่มันไม่ได้มีบักเดียวหรอก แต่ว่าเอามันออกมาเอากันไปคุยในทะเล ไปคุยกันอยู่ในทะเล